เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลยนะ โอเคนะ ที่สอนอย่างดีเลยครับทักษะต้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับตัวนี้ตัวนี้ อะไรครับโอ้ เอาเอาเบอร์เบอร์ศูนย์ลงเลยใช่ไหม เอาเบอร์อะไรครับเบอร์สอง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งลง เห็นไหมครับ ดูผู้ผู้ที่ท่านผู้การตัดอาจารย์ชัยดาบตำรวจชันชัยนะครับนางนางนิ่งเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่เป็นการสอนเป็นการความเมตตาจากผู้บังคับบัญชาในการตัดผมให้นะครับ ยากยากยาก ยากครับผมขอบคุณครับท่านผู้การครับ ครับต่อไปก็เป็นฝีมือระดับอาจารย์
ต้องไม่ต้องบังคับ
อาจารย์เก่งไหมครับสามารถตีมือได้นะครับ
ดูท่านนายผู้ชมไม่ตื่นเต้นเลยให้อาจารย์นั่นต่อ
โค้งเลย นี่ครับจากป่าโมกสมควรครับท่านผู้การครับ ดาบสมควรครับ ครูตำรวจแดง ผลวิชาเกี่ยวกับการตัดผมหาทักษะเพิ่ม พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันคุยรถ ติดตามติดชอบ ให้กับว่ารุ่นสนกว่าตัวไปได้ก็เป็นความสามารถ สังเกตการจับมือครับจับไม่เหมือนกันนะครับจับมือการตัดขึ้นกับการตัดทรงข้างๆจับและมีวิธีการท่าเป็นได้รับการเรียนรู้มาแล้วนะครับสังเกตได้วิธีการจับที่ไหน ข้างบนนะครับ เบอร์ข้างขวาข้างขวาเป็นเบอร์ศูนย์ ส่วนตอนที่ จะต้องเรียน ขาว ถ้าถ้าไปตัดเด็ก นี่อยู่นี่ ดิ้นซ้ายดิ้นขวาครับอาจารย์ลองดูไปไปดู เปิดร้านอยู่ในหมู่บ้านปีสองเจ็ดนะครับดูสังเกตนะครับอาจารย์มีความคล่องแคล่วมากครับลูกศิษย์จะได้ครึ่งของอาจารย์แหละ เพราะว่าอาจารย์จะคอยแก้ ไม่ไม่จับครับเพราะว่าอาจารย์ความเป็นเกี่ยวกับผ้า ครับ พรสุวรรณเป็นผู้กล่าวรายงานครับ
ในนามของผู้จัดการฝึกอบรมตามโครงการฝึกอบรมทักษะอาชีพหลักสูตรช่างตัดผมให้แก่บุคลากรของตำรวจ ขอขอบคุณท่านที่ได้สละดำเนินการฝึกอบรมอย่างน้อยหนึ่งรุ่น ต่อแห่งรุ่นละ ยี่สิบ คน โดยใช้หลักสูตรการฝึกอาชีพเสริมสาขาช่างตัดร่วมมือกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทอง การฝึกอบรมครั้งนี้ผู้รับ
อาชีพใหม่นะครับ ไม่ใช่หมายหมายความว่าโอ้ต่อไปนี้ผมจะเป็นช่างตัดผมแล้ว ผมไม่คงไม่เป็นแล้วตำรวจวุ่นวายดีแล้ว นะดูอย่างตำรวจอยุธยานี่
แล้วก็ ใบมีดใบมีดนะคะถืออย่างนี้นะคะ ได้ไหมคะ โรยแป้ง โรยแป้งที่ลูกโป่งเลยค่ะโรยแป้งที่ลูกโป่งนี่
เป็นแบบนี้นะคะง้างออกมานะคะ ง้างออกมาแล้วก็พลิกนะคะไม่เป็นไร เอาด้ามออกมาด้านนอกนะคะ หมดแล้วเนาะแล้วทีนี้ ใช้
อ่า แตก ใช้ลูกโป่งแตก นะคะ คว่ำมือลงค่ะคว่ำมือ อ่า อันนี้เปรียบเสมือนว่าเรากันให้ลูกค้านะคะ อ่าไม่นอนและไม่ตั้งเกินไปนะคะ ไม่ต้องกลัวลูกโป่งแตกนะคะ
เราจะไม่ปักลงไปแบบนี้นะคะเราจะไม่ปักลงไปแบบนี้นะคะเราจะเอียง
ไม่เอียงมากนะสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้านอนไป
ตกใจนะคะ
สงสัยต้องเปิดร้านแล้วรอเลย ได้ได้ได้
นะคะเอียงเองนี่ปากไปค่ะอ่าลูดลูดลูดให้แป้งมันออก
อ๋อ โอ้นี่จังจัด อ๋อผมเรื่องนี้จะขนไม่มีขน
ไม่ได้
ครับ ไม่ได้
รัฐบาลแล้วล่ะ
ทำที่สงสัยไว้งั้นเอง
โอ้ตัดผมยังจับมือเลยครับก็งั้นมันสั่นพวกผมอ่ะ
ที่สงสัยไว้นิดนึง
พอจับมือปุ๊บหางสั่น
หายสั่น
พวกแกแล้วแกเลย
แล้วนักเรียนก็จริงๆเลยนักเรียนหัวหัวหุ่นอ่ะพอครูเขาจับปุ๊บมันนิ่งพอพอผมจับปุ๊บมันนิ่ง
ครับ
อ่า แอนนี้ค่ะเอียงเข้าหา เห็นไหมพอไม่จับมือทำไม่ได้นะคะ
รุ่นรุ่นเดียวกันน่ะ
กี้กี้อะไรกี้อะไร
ใกล้ถึงฝั่งแล้ว
ใกล้ใกล้ถึงฝั่งแล้ว
ใกล้ถึงฝั่งแล้ว
ต้องให้ สวัสดีครับปุ๊บทำการบ้านส่งแล้วทำการบ้านส่งปุ๊บอาจารย์ครับส่งแล้วผ่านไหม
ผิดแล้วค่ะเห็นไหมพอไม่จับมือผิดเลย
เออเห็นไหม
เราไม่เหมือนกัน